ไปเริ่มต้นที่ทูเปล่า
ได้ครับทู
เรืออย่าพูด
อยู่นี่นี่
ลบไหมขอถ่ายรูปสุดท้ายนะ อ่ะ ให้มันลบ หันมาหน่อยดีรูปสุดท้าย
บายบายรักนะ
กลับบ้านดีๆนะครับ
ครับ
อันนี้ใช่ไหม นี่คือเอ่อ
นึกออกก่อนก็ได้
สัญลักษณ์ไบ
มีใบยังไงวะ
ทำไปได้คนเดียว
ที่สามที่สาม
เราไปคนเดียว
ไปที่สาม
ใครเขาเรียก
ให้มีคนที่หนึ่งที่สองได้
ชาวชาวไบ
เออ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ชาวไบค์เงี้ยโอเคเราเจอกันเราจะทำ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้มือไม่ไหวแล้ว
ไบ ชาวไบค์โอเค
เจอครับเจอครับ เยี่ยวเยี่ยวเจอครับ
เย่เย่ ชาวไบค์ชาวไบค์ชาวไบค์บายบายชาวไบค์โอเค
นะ เจอครับ
พ่อกลับบ้าน
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร อะไรอะ
อะไรอะไรแต่น่ารักดีกว่าไบค์ชาวไบค์
ชาวไบค์ชาวไบค์ไง
ชาวไบค์
ชาวไบค์
เดี๋ยว
เดี๋ยวบายบาย บายบาย ไม่ใช่จะบอกว่าสามนัดไม่พอต้องสี่ใช่ไหมเอาไว้ระวัง
พอแล้ว